คุณกำลังติดอยู่ในวงจรอุบาทว์ของ Work-Life Balance หรือเปล่าครับ ตื่นเช้า ทำงาน เลิกงานตรงเวลา ไปยิม กลับบ้าน นอน แล้วก็วนลูปซ้ำไปซ้ำมา โดยที่หวังว่าสักวันชีวิตจะดีขึ้น
นี่คือภาพของชีวิตในอุดมคติที่หลายคนวาดฝัน แต่คำถามก็คือ ภาพที่สวยงามนี้มันคือภาพจริง หรือเป็นแค่ภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อปลอบใจตัวเองกันแน่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมการนอกตำรา ดิฉันยายไหมค่ะ
และผมพี่ตัวแปรครับ พอดแคสต์ที่จะท้าทายทุกความเชื่อเดิมๆ เพื่อสร้างสมการความสำเร็จในแบบฉบับของคุณเองครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ คลิปนี้ปักตะกร้าหนังสือในการพัฒนาตัวเองหลากหลายด้าน
ซึ่งบอสปีเตอร์ของพวกเราได้คัดสรรมาอย่างดี รายละเอียดเพิ่มเติมรอฟังท้ายคลิปได้เลย
อย่าลืมกดถูกใจแล้วไปรับฟังกันต่อเลยค่ะ และภาพลวงตาที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็คือหัวข้อที่เราจะมาฉีกกระชากมันในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสสมการ Work-Life Balance ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เข้าใจผิดกันครับ
การพยายามรักษาสมดุลในแต่ละวันเนี่ยมันเหมือนการเดินบนเส้นเชือกที่ตึงเปรี๊ยะเลยนะคะ แค่มีอะไรไม่คาดคิดเข้ามานิดเดียว ก็พร้อมจะเสียหลักได้ทุกเมื่อ
ผมนึกถึงเรื่องของรุ่นพี่คนหนึ่งเลยครับยายไหม สมมติว่าชื่อพี่เอ พี่เอคือภาพของ Work Life Balance ที่สมบูรณ์แบบ เลิกงานห้าโมงตรงเป๊ะทุกวันเพื่อไปหาครอบครัว ไม่เคยเอางานกลับมาทำที่บ้านเลย ทุกคนก็ต่างก็ชื่นชมเขา
ฟังดูเป็นชีวิตที่ดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับ จนกระทั่งวันที่บริษัทปรับโครงสร้างตอนเขาอายุ สี่สิบห้า พี่เอถูกให้ออกจากงาน แล้วก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อหางานใหม่ เพราะตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาเลือกที่จะ balance แทนที่จะสร้างทักษะใหม่ที่โดดเด่น นั่นคือวันที่ผมเข้าใจว่าสมดุลรายวันมันเปราะบางแค่ไหน และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ
อะไรเหรอคะ
ถ้าคุณ balance ชีวิตได้เป๊ะๆทุกวัน แล้วตอนอายุ หกสิบอ่ะ ตอนที่คุณอยากจะพักผ่อนจริง ๆ คุณจะยังต้องตื่นมา balance ชีวิตแบบนี้อยู่หรือเปล่า พอถ้าคุณต้อง balance ทุกวัน มันก็แปลว่าคุณไม่มีวันหยุด balance ได้เลยไงครับ คุณแค่กำลังผ่อนจ่ายความเหนื่อยไปตลอดชีวิต และก็ต้องทำงานไปจนแก่
เป็นมุมมองที่น่าขนลุกมากเลยค่ะ แต่นั่นก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากนะคะพี่ตัวแปร ถ้าเราต้องโหมงานหนักในช่วงแรก มันจะไม่นำไปสู่ภาวะ เบิร์นเอาท์หรือการสูญเสียช่วงเวลาดีๆ ในวัยหนุ่มสาวไปเลยเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากและเป็นหัวใจของสมการนี้เลยครับ สมการนี้ไม่ได้หมายถึงการทำงานแบบทำลายสุขภาพ แต่หมายถึงการทุ่มเทอย่างชาญฉลาด หรือว่า intentional grinding ในระยะเวลาที่จำกัด เพื่อเป้าหมายที่ชัดเจนคืออิสรภาพ มันคือการยอมแลกความสบายระยะสั้น เพื่ออิสรภาพที่แท้จริงในระยะยาว ซึ่งเครื่องมือสำคัญก็คือการสร้างทุนชีวิตครับ
คำว่าทุนชีวิต ที่พี่ตัวแปรพูดถึงช่วยขยายความให้ชัดเจนขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ทุนชีวิตเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเงิน แต่มันคือผลรวมของ สี่ อย่างครับ หนึ่ง คือทักษะที่ตลาดต้องการ สอง คือประสบการณ์ที่พิสูจน์แล้ว สาม คือสุขภาพที่แข็งแรง และ สี่ คือ connection ที่มีคุณภาพ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องยอมไม่ balance เพื่อสร้างมันขึ้นมาในช่วงแรกของชีวิตครับ
พอเข้าใจแล้วค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดของการลงทุนชีวิตทั้ง สาม ช่วงกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ ช่วงที่ หนึ่ง ช่วงโหมโรง หรือว่า the grinding phase อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี คือช่วงที่เราต้องทุ่มสุดตัว เร่ง speed เพื่อสะสมทุนชีวิตทั้ง สี่ ด้านให้ได้มากที่สุดครับ
ช่วงที่ สอง ช่วงเลือกได้ the freedom of choice phase อายุ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี พอเรามีทุนมากพอแล้วคำว่าสมดุลจะมีความหมายใหม่ทันที คุณไม่ได้ถูกบังคับให้ balance แต่คุณเลือกที่จะ balance คุณสามารถเลือกที่จะทำงานน้อยลงหรือไม่ทำเลยก็ได้ เพราะคุณมีอิสระจากทุนที่คุณสร้างมา
และสุดท้ายช่วงที่ สาม คือช่วงเสวยสุข หรือว่า the harvest phase อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป คือช่วงที่ทุนของเราทำงานแทนเราเต็มรูปแบบ นั่นคือ work life balance ที่แท้จริงที่ไม่ใช่แค่ภาพฝันครับ
บทสรุปที่น่าสนใจก็คือ การทำงานหนักในช่วงแรกไม่ใช่การทำลายสมดุล แต่คือการสร้างสมดุลในระยะยาวนั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือจุดที่หักมุมที่สุดของสมการนี้ครับ การวิ่งไล่ตาม work life balance ในทุกๆวันเนี่ย คือศัตรูตัวฉกาจของอิสรภาพในชีวิตที่แท้จริง
เพราะมันทำให้เราละเลยการสร้างทุนที่จะมอบอิสระให้เราในอนาคต อย่างไรก็ตามแนวคิดนี้ก็อาจจะต้องปรับใช้ตามบริบทและโอกาสของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ ดังนั้นคำถามที่คุณควรจะถามตัวเองหลังฟังคลิปนี้จบไม่ใช่ พรุ่งนี้ฉันจะ balance ชีวิตอย่างไรดี แต่คือวันนี้เรากำลังลงทุนเวลาและพลังงานไปกับอะไร ที่จะซื้ออิสรภาพให้เราในวันพรุ่งนี้ได้มากขึ้น นั่นคือสมการที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตการทำงานของคุณไปตลอดกาลครับ
และนี่ก็คือสมการนอกตำราสำหรับวันนี้ค่ะ
และอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม แล้วมาพบกับผมที่ตัวแปร
และยายไหมได้ใหม่ทั้งช่องสมการนอกตำรานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพี่ตัวแปรและน้องยายไหม หวังว่าพี่ๆน้องๆนะครับจะได้สาระดีๆนะครับ ไปพัฒนาตนเองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และแน่นอนครับว่าเราก็มีหนังสือดีๆนะครับในการปักตะกร้านะครับ ซึ่งมาจากลิงก์ Official นะ และผมได้เลือกราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ ให้พี่ๆน้องๆช้อปปิ้งได้อย่างสบายใจนั่นเอง เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการที่เราฟังนะครับจากรายการสมการนอกตัวแปรครับ อ่านนะครับจากหนังสือเหล่านี้นะครับ แล้วก็ลงมือทำนะครับ มันจะทำให้เรานะครับสามารถนะครับไปพัฒนาตนเองต่อยอดได้ครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆ ทุกอย่างมันเริ่มจากการลงมือทำแต่ก่อนจะลงมือทำได้นะครับ พี่ๆน้องๆต้องมีแนวคิดที่ดีก่อนครับ แน่นอนครับว่า รายการสมการนอกตำราของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในช่องทางนั้นครับ รวมถึงการอ่านหนังสือเหล่านี้ครับ ซึ่งเรามีหนังสือต่างๆ หลากหลายด้านมากมายนะครับ ที่ปักตะกร้าไว้และที่ยังไม่ปักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารนะครับ ด้านจิตวิทยา ด้านแนวคิดที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงนะครับ ด้านการสื่อสารด้วยครับนะตรงนี้ต่างๆเป็นหนังสือที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ ที่น่าอ่านกันทุกอย่างเลย และแน่นอนครับว่าถ้าพี่ๆน้องๆเนี่ยต้องการให้ผมรีวิวหนังสือเล่มไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามรวบรวมแล้วก็รีวิวให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่ามีหนังสืออะไรบ้างไปกัน